สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เรามีทริป ที่ จะไปเกาะล้านกัน เพราะว่าเราได้กักตัวอยู่บ้านไปเที่ยวไหนไม่ได้มาเป็นเวลาหลายเดือนละ เดี๋ยวเราจะไปออกทริปกันคืนแรกเราจะไปตกหมึก คืนที่สองไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกัน รอติดตามในคลิปไปเกาะล้านกัน
โอเคครับตอนนี้ก็มาถึง แหลมบาลีไฮแล้วเด้อ นี่ถึงแล้ว เราก็ไปสปีดโบ๊ทนะครับ ไอสัตว์เปียกหมดเลยไอ้เหี้ย มาทำอะไรเนี่ย นี่นะ สภาพนั่งเรือมา เปียกหมด ดูสภาพนั่งเรือมาเนี่ย <laughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้เรา ถึงห้องแล้วนะ นี่ห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องวิวริมทะเล นี่นะครับก็เรามาถึงแล้ว
Okay.
ดูสภาพหัวนั่งเรือมาดิ เอาจริงๆนะผมแนะนำเลยว่าช่วงนี้ มันคลื่นมันแรงอะ น้ำกระชอกดูหัวดิ ก็แนะนำนะว่ามาช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าคลื่นมันแรงจริงแต่ก็ คนเขาก็มาเยอะอยู่นะถึงว่าเป็นช่วงโควิดแต่คนก็มาเยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้สัก6 โมงเดี๋ยวค่อยออกไปแล้วกัน6 โมงเย็น โอเคครับขอพักผ่อนก่อนแล้วกันนะเหี้ยหัวกู โอเคครับเดี๋ยวเรา จะไปตกหมึกกัน นี่เรือเรา นี่ จะไปเจอกันบนเรือเลย เราต้องรอตกหมึกดึกๆหน่อย ดึกๆกว่านี้
แต่เล่นน้ำเค็มมันดีกว่าน้ำจืด
โอ้โหเค็มเกิน อันนี้คือเรียกว่า
มือไม่พายเอาตีนลาน้ำ
มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำ
ไอ้เท้าวันที่พี่ตกได้ก็สบายแล้ว
อุ้ยโด โอ้โหเอาเรื่องเลยอ่ะ ตกหมึกได้ในชีวิตเลยเนี่ย เย็ดเดอร์โคล่ามาร์กอ่ะอุ้ยเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ ได้อีกแล้ว
กินเลยพี่มาเลย
กินเลยครับพี่จิ้มแล้วพี่กัดหัวกินเลย อุ้ยได้อีกแล้วเย็นแม่
ใครกินแต่สดจิ้มแล้วกินเลย ไอ้เล็กกินดำไหม น่าพี่เอาหัวจิ้มเลย เอาหัวจิ้มมีหัวจิ้ม
ไล่กระดองมาไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับตัวอ่อนตัวเล็กอยู่เอาพี่เอาขึ้นมา พี่เอากระดอง
เดี๋ยวมา
ได้สองตัวแล้วสองตัวแล้ววันนี้ เดี๋ยวชิมหมึกดีกว่า นี่ หมึกตัวแรก ของค่ำคืนนี้ โดยเรือชื่ออะไรนะพี่เรือชื่ออะไรนะครับ
หลงลงเลยครับ
หลงลงเลนะครับมาได้นะเขาพามาตกหมึกเรือได้นะ
บริการดีบอกด้วยบริการดีถูกใจ
บริการดีซื้อเบียร์ให้ด้วย
สายเมาพี่
สายเมา <laughs> อุ้ยตัวแรกเกตโต้โคตรเอาเรื่องนะ
ตั้งเนี่ย
จอดไม่ถึง5 นาทีได้นะ
หมึกตัวแรกครับชิม
หมึกตัวสองอยู่ในปากกูไปแล้ว
ตัวเกี่ยวกันไหม
ไม่เอา โอ้ยยัดแม่เอ้ย โคตรดีอ่ะ
คนละ feel กับกินที่ร้านปะ
คนละ feel เลย ฮะ
เออหัวไม่เป็นไรมากหัวไม่เป็นไร เนี่ยมันได้ซาซิมิเลยพี่
ปลาโดดเข้า
ตาขาดอยู่ดีขับเรือกลับกระโดดขึ้นมานะไปทำซาซิมิ
ไม่ปากเอาไปแรง
เอาไปทำซาซิมิดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวไอพี่อันนี้มันปลาอะไรอ่ะ
พี่บอลเขาเรียกว่าอะไร
ไอช่องกระจก
ร้อนเลย
ที่นี่เขาเรียกกันนะครับ
ช่องกระจก
ทำไมปากเป็นแหลมอ่ะ
ปลาช่องกระจก
แล้วว่าผมเรียกตะเข็บ
ถ้าเป็นปลาเข็มปลาเข็มบ้านเรามันจะปาก
ปลาเข็งเหรอ
เออ
ข้างบนแหลมแต่นี้ปากข้างล่างมันแหลมไงถ้าปลาเข็มอ่ะ
นี่อย่างก็ปลา alligator
เฮ้ย
เหมือน alligator ไม่ได้เอาเหมือนปลาจระเข้อะ
เตอร์ เดี๋ยวเอาไปทำซาซิมิ
นะ
มันทำได้เหรอพี่
มันจะคาวนะพี่พี่กินได้ไหม
ไม่รู้
ไม่ได้ครับ
ถ้าผมทำได้อะแต่มันจะคาว
ไม่ต้อง หรอก ปล่อยเลย
แล้วต้องปล่อยเหรอ
ปล่อยเลย
มันจะตายอะพี่
ไม่พี่มันไม่ขยับเลยเนี่ย
ไม่ต้องปล่อยแล้วนะครับไม่ต้อง
ไม่ต้องปล่อยแล้วมันตายกินเถอะ
ไม่ปล่อยไปก็ตายครับ
ใช่แบบมันก็ตาย งั้นเดี๋ยวเราเอาไปกินเลยไม่ต้องทำอะไรละ
ไม่เกี่ยวก็ได้วะพี่
ยังดิ้นเลยนะ
อันนี้คือสดจริงนะ
ยังดิ้นอยู่เลยนะ
สดแบบ ไม่สดแบบกระโดดขึ้นมาจะตาขาดอ่ะแค่
โคตรสวยเลยปลาตัวนี้
อยู่ดีโดดขึ้นมาเฉยเลย นี่ปลาอะไรนะพี่
ช่องกระจกครับ
ปลาช่องกระจก กินสดจะเป็นยังไง รู้เรื่อง
บอกว่ามันเป็นข่าว
นี่ทำสดๆเลย
ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับทริปตกหมึกของเราในวันนี้ สำหรับผมมันแตกต่างจากการกินที่ร้านมากๆ และมันก็สนุกมากๆ อยากรู้ทุกคนต้องมาลองกันเองนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีก1คืนสำหรับที่เราต้องอยู่ที่นี่ในทริป3วัน2คืนของเรา ไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีวัน ที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไป กินข้าวเช้ากันนะ ครับ ไปกินอาหารเช้ากัน
สวัสดีนะครับตอนนี้ หลังจากที่กินอาหารเช้าแล้วก็กลับมานอนตอนนี้เป็นเวลา4 โมง เดี๋ยวจะออกไป อยากรู้ว่ามันจะมีปลาหมึกกินไหมปลาหมึกซาซิมิอ่ะ ที่เนี่ย โอ้ดูบรรยากาศครับดู พี่มาตกปลานะครับ สวัสดีครับพี่ โอเคเดี๋ยวเราไปล่าหมึกซาซิมิดีกว่าว่ามันจะมีหรือเปล่านะ ลุย
อายุแล้วเหรอ
ตัว3 ครับ
ลุงน่ารักไหม
โคตรเกลียดมันเลยอ่ะ อายุอ่ะเนี่ย
ไปไอ้
ลุงอะต้องไปเซ็นเซอร์ได้
ไป เราไป
เกลียดจริงๆอ่ะ
กุญแจเอาไว้ที่ลุง
ขับเจตสกีครั้งแรกในชีวิต ไม่ เรา จะหาเมียใหม่หาเมียไม่ปล่อย
ไอสัตว์ เป็นไงบ้าง
โอ้ยแม่งโคตรโคตรมันอ่ะไอ้สัตว์ขับครั้งแรกด้วย
Okay.
มันสัตว์
พี่หนูถ่ายรูปให้ไหม ฮะ
อะไรนะ
มาหนูถ่ายรูปให้
ถ่ายฝั่งนู้นนี่ พระอาทิตย์ตก
ลึกนะเนี่ย
ถ่ายยังไง แดงๆเหรอ
เออเผลอๆไงแบบเผลอๆ เผลอหน่อยดิ เผลอปะ เผลอไหม ลึกไหมทดสอบหน่อย เอาที่รัก ทำไมเธอไม่ให้ความร่วมมือเลยอ่ะ ให้เล่นน้ำแป๊บหนึ่งก็ไม่เล่นมายังไม่เปียกเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
<laughs> เหนื่อยปะ มีของในตัวป่ะน่ะ กุญแจรถยนต์ได้เอามาปะ โอเค
ปิดคลิป
<laughs> เดินแกงซ้ำแล้วซ้ำเล่าแกงแล้วแกง อีดอกก็ยังโง่อยู่ ต้องโดนอีกทีปะ ขึ้นมาแล้วจ้า ต้องซ้ำอีกทีหนึ่งต้องแบบว่าให้สุดให้สุด เอาล่ะมา เร็วเร็ว
เลยมันขึ้นยาก
<laughs> ขอชิมนะก่อนหน่อย มีสภาพอยู่ปะ อ่ะ
ก็นี้อยู่ที่ร้านอะไรนะ
สุขเสมอ
ร้านสุขเสมอนะ ก็เป็นคืนที่2แล้วนะเป็นคืนสุดท้ายที่เราอยู่ที่นี่แล้ว ก็ดีนะ สนุกดีนะ2 คืนที่ผ่านมา ก็ไม่มีเวลาได้ออกมาเที่ยวโควิด ก็ได้ออกมาก็รู้สึกดีมากเลย ถ้าทุกคนดูแล้วทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไร วันนี้ขอตัวก่อนนะ ปาร์ตี้นิดหน่อย บ๊ายบาย